ประเพณีลอยกระทง เป็นวันสำคัญวันหนึ่งของชาวไทย เชื่อกันว่าเป็นการขอขมาพระแม่คงคา สักการะรอยพระพุทธบาท การลอยความทุกข์ความโศก รวมถึงโรคภัยต่างๆ ประชาชนและนักท่องเที่ยวต่างทยอยกันออกมาลอยกระทง ซึ่งในปีนี้ได้ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 17 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2556 ขึ้น 15 ค่ำเดือน 12 โดยบรรยากาศวันลอยกระทงในปีนี้เห็นได้ชัดว่า ประชาชนให้ความสำคัญเป็นอย่างมาก เพราะถือว่าเป็นประเพณีที่เก่าแก่และสืบทอดกันมาอย่างช้านาน วันลอยกระทงในปีนี้คับคั่ง เต็มไปด้วยผู้คนมากมายที่เดินทางมาร่วมงาน ทุกคนต่างนำกระทงที่ตนทำเองและซื้อภายในงาน นำมาลอยเพื่อขอพรและขอขมาพระแม่คงคา ให้เป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัว ซึ่งในงานลอยกระทง เราก็ควรระมัดระวังเรื่องของการเล่นดอกไม้ไฟ และการปล่อยโคมลอย ไม่ให้เป็นอันตรายต่อบุคคลอื่นที่มาเที่ยวงานประเพณีลอยกระทงนั่นเอง